สวัสดีค่ะ เขยเทวดาแฟมิลี่ คลิปนี้นะคะอ้อจะทำ Rainbow Story เมนูนี้สีรุ้งค่ะ เริ่มต้นเมนู rainbow ง่ายๆด้วยเฟรนช์ฟราย rainbow ค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มด้วยการตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันเยอะพอสมควรนะคะ แล้วเราก็จะเอาเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็เป็นเฟรนช์ฟรายสำเร็จรูปแบบนี้นะคะนำมาทอดนั่นเองนะคะ ง่ายๆเลย น้ำมันร้อนแล้วทอดเลยนะคะค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ทอดเฟรนช์ฟรายจนเหลืองสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ นี่ได้ที่แล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะได้เฟรนช์ฟรายนะคะ นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีเหลืองสวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่จะทำให้เฟรนช์ฟรายของเราเป็น rainbow กันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะคะ ที่เราจะทำให้เฟรนช์ฟรายของเรานะคะ มีสีรุ้งนะคะ หรือว่าเป็นสี rainbow นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ก็คือเป็นตัวชีสนะคะ ชีส dip แบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นมายองเนสก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็มีนี่นะคะ สีผสมอาหารนั่นเองนะคะ นี่ที่เราจะนำมาใช้กันนะคะ แบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นจะแบ่งชีสก่อนนะคะ เป็นหลายๆสี หลายๆถ้วยเนาะ ทุกวันนี้ก็สะดวกนะคะ ก็จะมีแบบสำเร็จมาแล้วก็มีเนาะ แบบนี้นะคะ นี่ถ้าจะถ้าใช้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีได้เลยนะคะ เป็นสีส้มๆนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาสีใส่ลงไปนะคะอย่างละนิดนะคะ เดี๋ยวถ้ามันไม่เข้มเราเติมได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาคนดูนะคะ ใครชอบสีเข้มๆก็เติมสีได้อีกนะคะ จะใช้เป็นชีสดิปนะคะ หรือว่าจะเป็นมายองเนสก็ได้นะคะ สุดท้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้สีสันนะคะ ที่จะเอาไปไว้ราดบนเฟรนช์ฟรายของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปราดกันเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนนะได้เวลาตกแต่งแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เฟรนช์ฟรายเรนโบว์ของเราในวันนี้ค่ะ ทำได้ง่ายมากๆเลย ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ